จะเอาฮอดใส่
หมายถึงหยัง
แอลสิใส่หม้องใด
กับพี่ละเนาะ
พี่น้อง มื้อนี้มีดารา มีดารามาวัดโตเดะ
เออ
เพิ่นว่าอยากได้ชุด
อ๋อ
อั่น
เอ
ทองกวาวเพิ่นว่า แขน Snow White เพิ่นว่าพี่น้อง มันเป็นจั่งใดแขน Snow White พี่น้อง เอาเบิ่งดูบัดนี้ เบิ่งดูแขน Snow White เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าโตให้กัน พี่กับน้องว่าโตให้กัน
จะเอาเลยเข่า
เอาเครื่องแข็ง
เครื่องแข้งพอเลาเตี้ย แขน Snow White ว่า <laughs> เจ็บปวง Snow White มาดีกว่า
เพื่อนมแน่มันมีนมอยู่เดิ
เออ เขา เขาก็สิจัดการให้นี่ล่ะแม่แม่
อกหน่อยโพดสี่สิบ
อ้าวพุ่ง
โอ้ยถือหัวหีกูซะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
เสียวเสียวๆจังไหนบุบาบหล่นไหมเขาจะเอามือลงไปไหมแต่พอผู้ชายเขาไม่อยากให้เขาบ่ายเนาะสำเร็จถึงหนึ่งมันวืบหล่นไหม
เออเวลาอั่นเวลาเขาเวลาเขาจับอั่นกีฬางานกีฬาแม่นบ่
เออ อืม
อืมบางคนมัน
ได้อีกเป็นผู้ใดโอ้
กินข้าวแล้วกินกาแฟมีแฮงมีแฮงแขน Snow White เพิ่นว่า ยายป่วง Snow White ดีกว่า
มันเป็นกระโปรงกระโปรงมันจะง่าย
ฉันรักจังยายป่วง Snow White
กระโปรงง่ายอยู่มันเป็นไอ้ยางยืด
อืม
ดึงดึงดึงยางยืดเอามันจึงใส่ง่ายไม่ใช่เอาแบบว่า
ทำ
แดง
เอา
ทำ
ยืด
ต่อกันเลยบ่ได้แต่
บอไม่สวย
เป็นส่วนส่วนไผส่วนมัน
ไม่สวย ไม่สวย
โอ้ยต่อกันจะสวยกว่า
ไม่สวย
การใส่สาย
อืม
โอ้ยสายใส่เสื้อแล้วก็ใส่กระโปรงซื่อ
อืมอืม
ผมแต่ว่าอีลำไม่คนน่ะเขากินในอีลำหมดคืน
เฮ็ดจุ่มมึงนี่แต่ว่าเฮ็ดเป็นต่อกันแหมบ่ต้องไปเฮ็ดสองท่อน
มันกำลังคิดกันยายโดมเซ็ตได้บ่ความหมายมันกันข่อยข่อยออกได้อยู่แต่ยายโดมสิเย็บได้บ่
ได้โพด
นั่น เลือดนี่ล่ะ มาคำนี้ล่ะได้
มันสิพุงมันสิออก มันสิตัดพุงมันออก สี่สิบเจ็ดยี่สิบ
ให้สวมทีเดียวขึ้นไปเลยเนาะ
เออยี่สิบสี่สิบเจ็ด
ให้ลาสวมทีเดียวขึ้นไปเลย ต้องขอบพระคุณพี่เอ่อพี่ป่วงสโนไวท์
เนี่ยเนี่ยแขนทองทองมันอย่างเงี้ยทองทองเนี่ยมันตุ้มตรงเนี้ย
ไหนแขนตุ๊กตาเอิ้นตุ๊กตา
เออ
อืม
แขนสโนไวท์คนนะเออแขนสโนไวท์แหละ
อืม
เดี๋ยวจะทำให้
เอาแบบผ่าไดเอาผ่าหางกระรอกอะมันยังพิ้ว
แล้วเอาผ่าไล่ดอก
มันผ่าหางกระรอกอะ
หาลายดอกเบ็ดดอกมันจะเป็นคือท้องกวาว
กะหางกระรอกมันเอาไล่ใดก็ได้ หางกระรอกเขาขายตามบ้านมันผ่าปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มีผ้าอีกชิ้นหนึ่งนี่เอาได้ใช้ใช้ได้นี่
หางกระรอกแบบไหนล่ะ
หางกระรอกเป็นไล่ดอกไล่ใดก็ได้แล้วแต่เลือก
แต่มันไม่ใช่ เย็บพวงแต่มันไม่ใช่นั่นนะพอไหมอีกกุ้งนี่
ใช้ผ้าห้าเมตรอะเฉพาะข้างล่างก็สามเมตรแล้ว ไม่พอ
ผ้าฉันนี่สวยมากเลยนี่
ไม่ได้ มันมันมันโป่ง มันต้องทึบกว่านี้ อืม
เดี๋ยวจะไปดูผ้าให้
มันโป่งเกินไง เพราะว่าข้างล่างมันเป็นจีบอันนี้ไง จีบอันนี้ก็สามเมตรแล้วอะ
แต่นี่ตัดเสื้อคลุมสวยด้วยนี่
เนี่ย
ตัดเสื้อคลุมใส่
แค่จีบทวิตอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยก็ใช้สามเมตรแล้ว
ใช่ ใช้ผ้าเยอะนะ
เนี่ยตรงเนี้ยใช้สามเมตรแล้ว
ประมาณห้าเมตรเลยอะรอบถ้ารอบจับทวิตประมาณห้าเมตรเนาะ
อืม
จับทวิตทวิตทวิตมันจะได้ดูใหญ่ เสื้ออีก
เสืออีก
เสื้อเราก็ตัด เราก็เอาสีพื้นไม่ใช่ไม่ใช่เหรอผ้าก็สีพื้นไม่ใช่เหรอ
อืม ดอกทั้งตัว
ดอกมันเลย
อ๋อ ดอกหมดเลย
ดอกทั้งตัว
จะได้เป็นดอกทอง
ว้ายดอกสโนไวท์ขนตาหน้าหายข้างหนึ่งแจ็คเสียไปใส่ปวดเกี้ยนมือนั่นเดี๋ยวจะเอาคู่ไม้มาติดให้นั่งอยู่
ใช่ติดกับตาล่างให้มันติดกับตาเทิง
อีแบ่งเสียให้ <laughs> สร้างลายให้ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่ป่วงสโนไวท์นะคะ ที่มาวัดตัวชุดทองกวาวคนมาใส่ใส่ใส่ปีใดแม่นี่
เอาไว้ที่สุดล่ะ
บอกอืมไม่ที่สุดก็น่าจะสิ้นปีหน้า <laughs> เอาสำนีแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าลืมเด้อติดตามติดตามช่องเอ่อ YouTube โดมน้อยผ้าไทยในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ.